เช็คเรื่องของสภาพอากาศกันแน่ช่วงนี้สถาสถานีอากาศนะคะ อยู่กับคุณสกุลสารจันทร์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณนภพร คุณเปียพงษ์และคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับผมครับในด้านสภาพอากาศครับเมื่อวานนี้ครับเบื้องภาคอีสานบ่มีงานฝนตกครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดภายในเทอร์โมมิเตอร์ครับเมื่อวานนี้อยู่จังหวัดเลยครับวัดได้ สามสิบสามจุดหก องศา สกลนครครับ สามสิบสามจุดสาม องศา ขอนแก่น สามสิบสามจุดแปด องศา อุบลราชธานีครับเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบสี่จุดหนึ่ง องศาและก่อนนครราชสีมาครับเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบสามจุดสาม องศาครับ โดยบริเวณสถานีตรวจอากาศโดยกรมอุตุนิยมวิทยาครับอุณหภูมิสูงสุดวัดได้อยู่สถานีตรวจอากาศอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สามสิบเจ็ดจุดสอง องศาเซลเซียสครับ ครับภาพดาวเทียมตรวจเมฆและภาพเรดาร์ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาตอนเช้ามื้อนี้ครับเมืองภาคอีสานมีเมฆปกคลุมแค่เล็กน้อยครับ แล้วก็ตอนเช้านี้ภาพเรดาร์บ่เห็นกลุ่มฝนบนภาคอีสานครับ ครับคาดหมายอากาศครับเพื่อนภาคอีสานตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่นครับมีอากาศร้อนก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้นครับอุณหภูมิต่ำสุดครับประมาณยี่สิบฮอดยี่สิบสี่องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในโฮมครับประมาณ สามสิบสามฮอดสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็วประมาณ สิบฮอดยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับในช่วงนี้ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนครับดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนครับแล้วก็ผู้ที่ผู้ที่เฮ็ดงานกลางแดดครับก็ก็อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำด้วยครับอาจจะเป็นโรคฮีทสโตรกได้ครับก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากสื่อออนไลน์ครับสถานีกระจายเสียงแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ครับผมขอบคุณสวัสดีครับ